สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกในช่วงวันที่ 15 พฤศจิกายนถึงวันที่ 26 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2566 นี้ จะส่งผลอะไรกับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูกันบ้างนะคะ ชาวราศีธนูผู้ที่เกิดวันที่ 16 ธันวาถึง 13 มกรานะคะ มาดูนะคะว่าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนู ดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก บอกได้เลยว่าชาวราศีธนูต้องทำใจนิดนึงนะคะ อาจจะมีอะไรที่เข้ามาขัดขวางเรา หรืออาจจะมีศัตรูนะคะ ศัตรูลับๆ คอยแกล้ง คอยขัดขวาง อยู่ด้วยค่ะ จึงดังนั้นเดี๋ยวเราจะใช้ศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนในการพยากรณ์ <coughs> ขออภัยนะคะ <coughs> ก่อนอื่นมาดามต้องบอกก่อนนะคะว่า ในการดู ลัคนา หรือราศีเกิด ถ้าจะให้แม่นยำ เราต้องดูแบบนี้นะคะ สิ่งที่จะเป็นตัวตนแท้จริงของเราคือลัคนาเวลาเกิด เพราะเวลาเกิดติดตัวเรามา แล้วเวลาเกิดบางคนไม่ค่อยซ้ำกัน แต่ราศีมันจะซ้ำกันแล้วมันกว้าง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นตัวตนแท้จริงของเราคือลัคนาเวลาเกิด เราดูลัคนาเวลาเกิดเสร็จ เราไปดูราศีเกิดเราว่าดีหรือไม่ดี ถ้าบังเอิญว่าใครลัคนาและราศี ลัคนาเวลาเกิดราศีเกิดเป็นราศีเดียวกัน ถ้าดีก็ดีไปเลย ถ้าแย่ก็แย่ไปเลย หรือบางคนก็ก่อให้คนละราศีกัน อาจจะมีดี อย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งไม่ดีอ่ะถือว่าเดินสายกลางนะคะ แต่ถ้าว่าไม่ดีด้วยกันทั้งสองอย่าง ก็ทำใจหน่อยแค่ 40 วันเองนะคะ แต่ถ้าดีด้วยกันทั้งคู่ก็ถือว่าเฮงปังและรีบคว้ารีบโกย เขาเรียกว่าน้ำขึ้นให้รีบตักในช่วง 40 วันนี้ เอาละค่ะ แล้วมาดามจะใช้ศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโนในการขยายความนะคะ ดังนั้นมาดามขอประชาสัมพันธ์อีกสักนิดนึงนะคะ ขอพูดสักนิดนึงว่าที่มาดามห่างหายไป ในช่วงของ ก่อนหน้านี้ว่าเอ๊ะทำไมไม่มาทำคลิป เป็นเพราะว่ามาดามทำหนังสือศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะซึ่งเป็นศาสตร์ไพ่ญี่ปุ่นนะคะ ศาสตร์ญี่ปุ่นที่มาดามคิดค้นเองมีหนึ่งเดียวในโลก แล้วใช้สายตาเยอะ ทำให้ตามาดามเกิดมีปัญหามันผ้ามัว จนมันก็เริ่มมัวอยู่นานแล้วแหละ แต่ครั้งเนี้ยมันใช้มาก มันก็เลยทำให้มาดามต้องไปโรงพยาบาลแล้วไปตรวจผลปรากฏว่าเป็นต้อกระจกเยอะมาก แล้วหมอตอนแรกหมอยังไม่ได้ ยังไม่ได้หยอดยาชายังไม่ได้ขยายม่านตาก็บอกว่าเฮ้ยเหมือนจะเป็นต้อหินโอ้ที่บอกต้อหินนี่คือมาดามใจแป้วเลยนะเพราะเรารู้ว่าคำว่าต้อหินคือตาเราจะบอดนะ แต่พอเขาขยายม่านตาแล้วดูเนี่ย ผลปรากฏว่าเป็นต้อกระจกเยอะมากแล้วเยอะอยู่ข้างเดียวคือข้างซ้ายแต่ข้างขวาน่ะยังพอทำเนา ซึ่งมาดามเองก็มองไม่ค่อยเห็นคือข้างซ้ายก็เลยต้องนัดผ่าตัดเพราะฉะนั้นในวันที่8ธันวาคม มาดามหมอนัดผ่าตัด มาดามอาจจะห่างหายในช่วงแรกๆของการผ่าตัดอาจจะยังไม่กล้าทำคลิปเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดห่างหายไปอย่าเพิ่งทิ้งมาดามกันนะ เพราะมาดามป่วยจริงๆนะคะเอาละค่ะเรามาดูกันนะคะว่า ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูในช่วงของ ดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ตัวตนของคุณจะเป็นอย่างไรได้32 32ในที่นี้ <coughs> ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูเขาบอกว่า ตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่มีผู้หญิงคอยให้การสนับสนุนคุณอยู่แล้วคุณเป็นคนที่มีนิสัยของการชอบช่วยเหลือชอบดูแลนะคะคุณเป็นคนที่มีความเก่งความกล้าแต่ว่า ถามว่าช่วงนี้นะของชาวราศีธนูสำหรับบางคนคุณมีเสน่ห์มากเลยนะคะใช้เสน่ห์ไม่ใช่สำหรับบางคนทุกคนแหละเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเลยราศีธนูหรือลัคนาธนู เป็นช่วงของการมีเสน่ห์แต่บริหารเสน่ห์ให้มันถูกต้องนะคะจะบริหารเสน่ห์เกี่ยวกับด้านหน้าที่การงานไหมกับผู้หลักผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่เมตตาสงสารเราจะดีกว่าไหมหรือจะไปว่าบริหารเสน่ห์เกี่ยวกับเรื่องความรักถ้าคุณโสดอยู่โอเคไม่เป็นไรนะคะเป็นช่วงของการที่ทำอะไรเนี่ยเอาจริงเอาจังสักนิดหนึ่งจริงๆคุณมีความคิดความอ่านของการเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะ แต่ว่าบางทีอาจจะขยันแค่เป็นพักๆเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตารักใคร่ คอยผลักดันคอยช่วยเหลือเขาไม่ได้ช่วยเหลือเราตลอดเวลานะต้องบอกก่อน ดวงนาลีอุปถัมภ์ก็จริงแต่เขาอุปถัมภ์เราแค่เพียงประเดี๋ยวประดาวหรืออาจที่จะทำอะไรแบบเปิดตัวชัดเจนมากไม่ได้เขาอาจจะมีปัญหาได้นะคะหรือในที่นี้ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิงต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิง แล้วคุณไปอยู่ใกล้ชิดกับผู้ชายคุณจะต้องไปคอยให้การสนับสนุนเขาและเป็นการสนับสนุนแบบว่า ไม่กล้าเปิดเผยแล้วบางทีอาจจะก้าวเข้าสู่ของการที่เรียกว่ากลายเป็นรักสามเศร้าเกิดขึ้นได้ด้วยนะเมตตากันไปเมตตากันมาเพราะฉะนั้นยับยั้งชั่งใจด้วยนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูถึงเรื่องการเงินของชาวราศีธนูจริงๆการเงินก็ยังจัดว่าดีอยู่นะชาวราศีธนูนะคะไม่ว่าจะเป็นลาภผลรายได้หรือผลประโยชน์ต่างๆ ถือว่าชาวราศีธนูมีเกณฑ์ของการที่การเงินยังดีนะคะการเงินยังดี การเงินดี มีโอกาสได้เงินเป็นกอบเป็นกำมีโอกาสที่จะได้รับผลใครที่ทำงานอยู่ต้องบอกว่าใครที่ทำงานอยู่ปลายปีนี้คุณอาจที่จะได้ เงินโบนัสหรืออาจจะได้ขึ้นเงินเดือนก็ได้นะคะ หรืออาจที่จะบางคนเนี่ยพอมีเงินแล้วก็จะซื้อเป็นอสังหาริมทรัพย์หรือซื้อเป็นทรัพย์สินเงินทองเก็บอย่างเช่นซื้อทองเก็บนะคะจะซื้ออสังหาริมทรัพย์ไหมก็มีนะมีเกณฑ์ของการซื้ออสังหาริมทรัพย์เกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ ทีนี้ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูเนี่ย ถ้าเกิดมีเงินแล้วเป็นไง คุณไปอยู่ใกล้ ผู้ชายถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณเสียเปรียบ คุณไปอยู่ใกล้ผู้หญิงที่ถ้าคุณเอาคนเป็นผู้หญิงกันนะถ้าคุณอยู่ใกล้ผู้ชายไม่ว่าจะอายุมากกว่าน้อยกว่าคุณเสียเปรียบแน่นอนแต่ถ้าคุณไปอยู่ใกล้ผู้หญิง ถ้าเขาอายุต่อให้เขาอายุเยอะกว่าคุณก็จริงแต่ถ้าเขาฐานะแย่กว่าคุณคุณก็เสียเปรียบอีกนะคะโดยเฉพาะญาติพี่น้องเพื่อนฝูงจะมาขอความช่วยเหลือจากคุณแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณจะได้รับการช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนจากผู้หญิงคุณจะไม่ค่อยเสียเปรียบถ้าเป็นผู้ชายถือว่าโชคดีแต่ถ้าเป็นผู้หญิงคุณไปอยู่ใกล้ผู้หญิงที่มีศักยภาพเหนือคุณจะดีกว่านะคะไม่ว่าจะมีวัยวุฒิที่เหนือกว่าแต่วัยวุฒิที่ อายุมากกว่าแต่ต้องมีฐานะที่ดีนะถ้าฐานะด้อยกว่าคุณกลายเป็นฝ่ายช่วยเขานะคะ เพราะฉะนั้นญาติพี่น้องเพื่อนฝูง อาจจะมีเกณฑ์ของการขอความช่วยเหลือจากเรานะคะ ทีนี้ ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูเองเป็นคนที่ เรียกว่าเพื่อนฝูง อาจจะมีเกณฑ์มาขอหยิบขอยืมเงินนะคะ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ตัวคุณตัดสินใจนะว่ายืมแล้วคุณจะได้คืนไหมในที่นี้ยืมแล้วเป็นหนี้ศูนย์ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ที่ มาถึงว่าถ้าชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูเองเนี่ย เราคิด ใครที่กำลังคิดที่จะมีอสังหาริมทรัพย์หรือกำลังที่จะคิดซื้อบ้านซื้อที่ จะได้ไหมจะดีไหม ถ้าใครกำลังคิดจะซื้อที่อยู่ต้องบอกก่อนเลยว่าที่ตรงนั้นเจ้าที่แรงแรง นะคะหรือที่ที่คุณอยู่ก็เจ้าที่แรงแรงนะคะถ้าคุณคิดจะขายมันมีอยู่2อย่างบางคนคิดจะซื้อบางคนคิดจะขายนานแล้วทำไมขายไม่ได้สักทีเจ้าที่แรงมากเลยนะคะอาจจะเป็น ที่ทางที่ตกทอดกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่บรรพบุรุษเก่าๆเขาหวงที่หวงทางแต่เราไม่อยากอยู่เราอยากจะขายต้องไปจุดธูปไหว้ขอเขาบอกเขาดีๆการที่ไปจุดธูปไหว้มือเปล่าไม่โอเค สมมติว่าใครมาหาเราแล้วจะมาขอความช่วยเหลือจากเรามามือเปล่าเราก็จะรู้สึกว่าแหมไม่มีน้ำใจเลยเนาะ เพราะฉะนั้นเราไปเนี่ยสมมติเราจะไปไหว้ไปขอซื้อไก่ไปสักตัวหนึ่งเหล้าขาวไปสัก1ขวดนะคะสำหรับการไหว้เจ้าที่ที่จะขายที่นะ ไก่ตัวหนึ่งเหล้าขาว1ขวดน้ำ1ขวดหรือน้ำ1แก้วก็ได้จุดธูปกลางแจ้ง หันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะแล้วบอกกับ ถ้าเป็นเจ้าที่หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ นะคะบอกกับเจ้าที่เจ้าทางบอกกับบรรพบุรุษว่าที่ทางตรงเนี้ย ลูกหลาน อยากจะขอขายเพื่อเอาเงินทองไปทำธุรกิจอย่างอื่นหรือว่ามีความเดือดร้อนอะไรหรืออยากขายเพราะอะไรให้เหตุผลกับเขาไปแล้วก็เราก็บอกว่าเราเอาน้ำไก่มาเซ่นไหว้ขอให้ท่านกินให้อิ่มหนำสำราญแล้วก็ให้ลูกหลานมีความสุขความเจริญขออนุญาตขายที่ตรงนี้ขอให้ท่านเปิดหูเปิดตาเปิดทิศเปิดทางให้กับเราให้คนมองเห็นที่ทางตรงนี้ให้เราขายได้ซื้อง่ายขายคล่องนะคะส่วนถ้าเกิดว่าใครไปซื้อที่ทางตรงนั้นแล้วรู้สึกว่าเอ้ยที่ทางตรงนั้นดีไหมต้องบอกก่อนเลยว่าใครที่กำลังคิดจะซื้อที่ที่ตรงนั้นเจ้าที่แรง คุณลองไปไหว้ดูคุณลองไปขอเขาดูว่าเรากับเขา เคย ที่ตรงนี้กับเรา เราใช่เจ้าของที่ตรงนี้ไหมถ้าไม่ใช่คุณถอดใจซะเพราะถ้าเกิดเราใช่ก็ขอให้เราเนี่ยคืนนี้ฝันหรือว่าเรากลับไปเรามีโชคลาภเราซื้อที่ตรงนี้ได้อย่างง่ายๆตกลงกันได้อย่างง่ายๆแปลว่าที่ตรงนี้คือของเราแต่ถ้ามันไม่ใช่ถอดใจซะนะคะเพราะว่าอันเนี้ยรู้สึกว่าเจ้าที่แรงเนาะ สมมุติว่าหรือว่าถ้าเกิดว่าใครถามถึงเรื่องบ้านช่องที่เราอยู่เป็นยังไงจะให้คุณไหมอยู่แล้วทำไมมันรู้สึกมันมีปัญหาติดขัดมีนู่นมีนี่ทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่บ่อยๆเจ้าที่ที่บ้านแรงนะแล้วเจ้าที่ที่บ้านดุด้วยเขาไม่ชอบการพูดจากันเสียงดังนะคะหมั่นไหว้เจ้าที่ทุกๆวันพระก็ได้นะคะ จะส่งผลทำให้ท่านรู้สึกว่าเราไม่ลืมเขาแล้วจะส่งผลให้เราดีขึ้นนะคะในที่นี้เขาบอกว่าขาดการไหว้ไปหน่อยนะ มาดูต่อนะคะสำหรับชาวราศีธนูและลัคนาธนู สำหรับใครที่ แต่งงานมานานแล้วไม่มีลูกอยากมีลูกอยากรู้ว่าจะได้ลูกไหมมดลูกของแฟนไม่ดี ถ้ามดลูกของแฟนไม่ดีหรือไม่ก็มดลูกของตัวเราไม่ดีทำให้มีลูกยากระมัดระวังสักนิดนึงนะติดลูกและอาจจะหลุดได้นะคะอาจที่จะท้องยากสักนิดนึงหรืออาจจะไม่ท้องเลยก็ได้เพราะมดลูกไม่แข็งแรง บางคนน้ำท่วมมดลูกหรือบางคนมดลูกมีปัญหาเมื่อท้องแล้วจะทำให้หลุดง่ายนะคะเพราะฉะนั้นน่ะใครที่อยากมีลูกยังมีไม่ได้แต่ใครที่ถามถึงเรื่องการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ ทำธุรกิจ อาจจะตอนนี้ยังไม่ได้ทำงานตกงานอยู่กำลังอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจหรือทำงานอยู่แล้วอยากจะหาธุรกิจเพิ่มจะลงทุนทำธุรกิจอันเนี้ยจะดีไหม เขาบอกว่าทำอะไร2อย่างควบคู่กันไปจะโอเค แต่ในช่วงนี้เป็นการเริ่มต้นทำใหม่ๆ ยังไม่ค่อยโอเคทางด้านเรื่องการเงินนะ เพราะว่ายังมีอุปสรรคติดขัดอยู่ แต่ถามว่าทำได้ไหม ทำไปสักพักหนึ่ง ให้ดาวอังคารย้ายออกจากราศีพิจิกก่อน นะคะ ทนทำไปในภายใน 40 วันนี้มันอาจจะยังไม่ค่อยเห็นผลอะไรเท่าไหร่นัก มันจะไปดีเอาหลังจากนั้นนะคะ หลังวันที่ 26 ธันวาไปแล้ว จะเริ่มดีขึ้นนะคะ ทีนี้ถามว่าแล้วอุปสรรคติดขัดล่ะ อุปสรรคติดขัดในเรื่องของการที่เรียกว่าถ้าเราอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆ อุปสรรคติดขัดมันคืออะไร คือการที่เรามีเจ้ากรรมนายเวร เรามีศัตรูคู่แข่ง ศัตรูเปิดเผยนะคะ แต่ถามว่าทำอะไรเราได้ไหม ทำเราไม่ได้ แต่ก็ แค่ทำให้เราเสียชื่อเสียง แค่ทำให้เรา อาจจะมาคอยแกล้ง คอยพูดนู่นพูดนี่ อาจจะไปยุแหย่คนนู้นคนนี้นะคะ หรืออุปสรรคติดขัดของเราในเรื่องการทำงานคือตัวเราติดบ้านหรือเปล่า ติดที่อยู่ไหม เป็นคนไม่ชอบเดินทางไหม แต่ในที่เนี้ยมันต้องเดินทางมันถึงจะรุ่ง ถ้ามันไม่เดินทางมันไม่รุ่ง ดังนั้นอุปสรรคของเราก็คือการไม่อยากออกไปข้างนอก อยากอยู่กับที่ มันก็เลยทำให้งานไม่รุ่งเรือง งานไม่ก้าวหน้านะคะ หรือถ้าใครโอ้ยพร้อมที่จะออก แต่มันมีอุปสรรคเพราะเรามีเจ้ากรรมนายเวร ต้องอดทนนิดนึง ให้ดาวอังคารย้ายออกจากราศีพิจิกแค่ 40 วันเองนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ส่วน ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูอย่างที่มาดามพูดเมื่อกี้ไปแล้วว่า ช่วงนี้เป็นช่วงมีเสน่ห์ของคุณ เพราะฉะนั้นเรื่องความรัก คนโสด จะมีคนเข้ามามากกว่า1คน นะคะหมดเวลาจะโสดก็โสดสนิทเลย หลังวันที่ 15 พฤศจิกายนถึงวันที่ 26 ธันวาคม ใครไม่อยากโสด คุณสบายใจได้เลย คุณได้สละโสดแล้ว มีคนเข้ามาแน่นอน แต่เข้ามามากกว่า1คน ให้คุณเลือกเอาแล้วกัน เพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ย ก็ล้วนแล้วแต่มองไปแล้วก็เป็นคนดูดีทั้งนั้นเลย ดูดีให้ความรักให้ความอบอุ่น เอาอกเอาใจเราเป็นอย่างดีนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ เป็นช่วงโปรโมชั่นหรือเปล่า เราก็ดูให้ดีๆ แต่ในที่เนี้ยคนที่เข้ามามีคนดีจริงๆอยู่ก็มีนะ มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ต่อยอดกันไปถึงขั้นลงเอยได้เลยทีเดียว ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ คนที่มีครอบครัวแล้วในช่วงนี้คู่ครองของเรากับตัวเรารักกันดี เป็นคู่คิดนะคะ เป็นเพื่อนคู่คิดที่จะต่อยอดให้ เขาเรียกว่า ให้ได้ทั้งเรื่องความรัก ให้ได้ทั้งเรื่องความอบอุ่น ให้ได้ทั้งเรื่องการดูแล ให้ได้ทั้งเรื่องการเป็นคู่คิดที่ดีนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญสำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนู อย่าไปหวั่นไหวกับสิ่งอื่นที่เข้ามา โดยที่ไม่ใช่คู่ครองของเรานะ มันจะทำให้ส่งผลทำให้อะไร คุณจะมีปัญหา คุณจะมี เขาเรียกว่าจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งถึงขั้นเลิกลาหย่าร้างกันได้เลยทีเดียวนะสำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูที่หวั่นไหวไปกับสิ่งที่เข้ามา จังหวะดวงเราอ่ะเป็นดวงที่มีเสน่ห์เพราะฉะนั้นพอเรามีเสน่ห์ปุ๊บเนี่ยมันไปดึงดูดคนเข้ามาเองหรือเป็นจังหวะที่ ดวงความรักดวงการเงินเรามันดี เจ้ากรรมนายเวรตามมาเจอเราพอดีเลย ก็อยากที่จะทดสอบใจเราว่าเราจะมีความหนักแน่นแค่ไหนถ้าเราหนักแน่นพอชีวิตคุณจะพัฒนาส่งเสริมกันไปในทิศทางที่ดีแต่ถ้าคุณไม่หนักแน่นมีเกณฑ์เลิกลาหย่าร้างแล้วไปอยู่กับคนใหม่แล้วชีวิตจะเปลี่ยนเลยนะจะเปลี่ยนทันทีเลยบอกก่อนเลยว่าคู่ครองดีอยู่ใครที่มีคู่ครองที่ดีอยู่แล้วคิดนอกใจ มาดามไม่ใช่ว่าจะไปว่านะแต่มาดามเห็นมาหลายคู่แล้ว มีคู่ครองที่ดีอยู่แล้วคิดจะนอกใจ กลับกลายเป็นว่าไอ้สิ่งที่คุณเลือกมันแย่ยิ่งกว่าคู่ครองของเราไม่รู้กี่เท่าเลยทีเดียว มาดามเจอมาเยอะแล้ว เพราะฉะนั้น ต้องระวังตรงนี้อ่ะทีนี้มาดูถึงเรื่อง ใครที่มีสุขภาพที่ไม่ดีอยู่นะคะสำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูเขาบอกว่าคนป่วยหรือคนที่ ชาวราศีธนูเนี่ยสุขภาพของคุณไม่ดีอยู่แล้วพอเวลาเป็นอะไรปุ๊บเนี่ยมันไม่เป็นอย่างเดียวมันจะพัฒนาต่อยอดลามปามเป็นอย่างอื่นเพิ่มเติมมาอีกนะคะเพราะฉะนั้นน่ะใครที่เจ็บป่วยอยู่หรือใครที่นอนโรงพยาบาลอยู่กำลังเจ็บป่วยในที่นี้ถามว่าจะหายไหมยังไม่หายระวังโรคแทรกซ้อนต้องพูดแบบนี้เลย มีเกณฑ์ของการโรคแทรกซ้อนเกิดขึ้นแต่ถามถึงว่าจะมีอุบัติเหตุไหมอุบัติเหตุไม่มีแต่จะเป็นโรคเรื้อรังแบบรักษายากหรือมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่าใครที่มีกรรมพันธุ์ของการเป็นโรคมะเร็งก็จะเป็นโรคมะเร็งใครที่เจ็บป่วยอยู่ก็มีการติดเชื้อในกระแสเลือดเกิดขึ้นได้ หรือใครที่สุขภาพแข็งแรงดีอยู่แต่อายุเริ่มเยอะแล้วระวังการเป็นเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจมาจากกรรมพันธุ์ได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรืออาจจะเป็นโรคที่รักษายากรักษาไม่หายเกิดขึ้น ระวังไขมันอุดตันเส้นเลือดด้วยนะคะ ทีนี้มาถามถึงเรื่องด้านหน้าที่การงานกันบ้างการงานของชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูในช่วงเนี้ยจะเป็นอย่างไรในเมื่อดาวอังคารเนี่ยคือดาวเกี่ยวกับการหน้าที่กับหน้าที่การงานนะ แต่เขาไม่ได้ย้ายเข้าราศีธนูเขาย้ายเข้าราศีพิจิกเขาไปส่งเสริมราศีพิจิกแหละเรื่องการงานแล้วราศีธนูล่ะได้รับผลยังไงกับการงานเอ้ยยังโอเคอยู่นะการงานของชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูนะคะการงานของคุณยังดีอยู่ใครที่ตกงานอยู่ไปสมัครงานมีเกณฑ์ของการเรียกไปสัมภาษณ์นะคะมีเกณฑ์ของการเรียกไปสัมภาษณ์เรียกไปเซ็นสัญญาละมีโอกาสที่จะได้งาน ส่วนใครที่ทำงานอยู่ยื่นโปรเจกต์ไปก็มีเกณฑ์ของการพูดคุยนะคะ มีเกณฑ์ของการพูดคุยและเป็นช่วงของการที่เรียกว่า ไม่ว่าเขาจะสอบถามหรือไม่ว่าเขาจะถามหาเหตุผลว่าโปรเจกต์นี้ไปทำแล้วเป็นยังไงอะไรยังไง เหตุผลที่คุณให้ไปมันแลดูน่าฟัง มันมีโอกาสที่จะได้รับการอนุมัติจากโปรเจกต์ของคุณ แต่ต้องในที่นี้เขาบอกว่าโปรเจกต์ที่ยื่นไปอาจจะเป็นงานท้าทายความสามารถของคุณนะ เพราะฉะนั้นน่ะ คุณจะต้องให้คำพูดที่ดี แล้วก็ต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องศึกษามาให้รอบคอบนะ เวลาที่ถูกเรียกไปถาม คุณจะต้องสามารถตอบได้ชัวชัวชัวเลยนะ บอกได้เลยว่าการงานคุณจะรุ่งเรืองแน่นอนเลย คุณจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลย จากความสามารถนะคะ จากงานท้าทายที่คุณกำลังจะได้รับ ในช่วง 40 วันเนี้ยมีโอกาสแหละใครที่ทำงานอยู่ มีโอกาสที่จะได้งานท้าทายความสามารถที่ไม่เคยทำ ต้องบอกเลยว่าที่ไม่เคยทำมาก่อน แล้วถ้าคุณทำได้มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวนะคะ ถ้าถามถึงได้ขึ้นเงินเดือนไหม อันเนี้ยมันบอกแล้วไง งานท้าทายความสามารถถ้าคุณทำข้ามผ่านไปได้ เจ้านายกำลังมองผลงานของคุณอยู่ คุณมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจากความสามารถเฉพาะตัวของคุณ ถ้ามาถามถึงเรื่องโชคลาภกันบ้าง ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูมีเกณฑ์มีโชคลาภไหม จะได้โชคลาภจากเด็ก หรือ บางทีก็อาจจะใครที่ไม่ได้ท้องก็มีเกณฑ์ของการที่จะได้ท้อง แต่ต้องระวังว่าเมื่อกี้มาดามดูแล้วนะ คำว่าท้องของคุณมดลูกคุณมีปัญหาสำหรับผู้หญิง มดลูกคุณมีปัญหา ท้องแล้วกลัวจะหลุดง่าย แต่ถ้าใครอยากท้อง ใครอยากมีลูก มีเกณฑ์ได้ลูก หรือถ้าใครอยากได้ลาภลอยเกี่ยวกับเรื่อง โชคลาภเรื่องตัวเลข ก็ต้องซื้ออายุเด็ก หรือไม่ก็ต้องให้เด็กซื้อแทนให้ แต่ถามว่าได้เยอะไหมไม่เยอะเลย นิดหน่อยเอง อย่าไปเล่นเยอะนะคะ น้อยมาก เขาบอกว่าเล่นก้อมแก้มพอสนุกสนุกไป ทีนี้มาดูถึงเรื่องศัตรูมีไหมศัตรูมีนะ ชาวราศีธนูหรือลัคนาธนู ด้วยตัวเราเองเนี่ยมันมีความเก่งเฉพาะตัวของเราอยู่แล้ว มีเสน่ห์เสริมขึ้นมา เพราะฉะนั้นศัตรูของคุณมี โดยเฉพาะศัตรูที่เป็นเพศเดียวกัน <coughs> ไม่ใช่เพศเดียวกัน ขออภัยพูดผิด ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชายศัตรูของคุณเป็นผู้หญิง คุณเป็นผู้หญิงศัตรูของคุณก็เป็นผู้หญิงนะคะ คุณจะมีศัตรูเป็นผู้หญิง ศัตรูที่เป็นผู้หญิงที่มีนิสัยท่าทางเหมือนผู้ชาย แล้วก็ เป็นคนที่ดูอบอุ่นโอบอ้อม อารี แต่เป็นศัตรูลับๆนะ ไม่เปิดเผย ไม่แสดงให้รู้ว่าเป็นศัตรู เพราะว่าถ้าคุณได้ดีเกินหน้าเขาเมื่อไหร่ เขาจะเกลียด เขาจะคอยกลั่นแกล้ง คอยไปทับถม คอยไปยุแย่ ถามว่าทำให้คุณสะเทือนได้ไหม ได้นะ เพราะเขามีศักยภาพมากพอนะ เพราะฉะนั้นนะอย่าชนกับคนคนนี้ ให้เรารู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนเขาไว้ ถ้าเราอ่อนน้อมถ่อมตนเขาไว้เนี่ย เขาอะจะเป็นคนที่ค่อนข้างขี้ใจอ่อน นะคะพอเรารู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนถ้าเราแข็งกับเขาเมื่อไหร่ปุ๊บเขาจะเล่นงานเราทันทีเลยแต่ถ้าเราอ่อนน้อมถ่อมตนทำเป็น บ้ายอพูดง่ายๆเขาบ้ายอชื่นชมเยินยอเขาเข้าไว้ จากเป็นศัตรูเขาก็จะอ่อนลงแต่ถามว่าแอบมีเกียรติอยู่ไหมก็มีเล็กๆแต่ก็ไม่ทำอะไรเรานะคะโอเคจบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีธนูหรือลัคนาธนูแล้วนะคะใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ